สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาส่งครูบีมคุมสอบกศนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปส่งครูบีมคุมสอบเสร็จนะครับ ผมจะไปช่วยพ่อแม่หักข้าวโพดต่อนะครับ หลังจากที่ไปส่งครูบีมเสร็จนะครับ เมื่อกี้ก็กลับไปเปลี่ยนชุด เปลี่ยนรถ เดี๋ยว วันนี้ไปช่วยพ่อแม่หักข้าวโพดต่อนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงกระท่อมแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับกระท่อม เดี๋ยวเราจะมาหักข้าวโพดที่นี่กันนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ท้องฟ้าสวยงามครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนนะครับเพื่อนๆ ข้าวโพดที่เราจะมาหักวันนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนั้นเมื่อกี้เราหักเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะดันหน้าไปทางโน้น วันนี้เรามาหักข้าวโพดกัน9คนนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วนะครับ ได้เวลากินข้าว วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินข้าวที่กระท่อมหลังนี้นะครับ กระท่อมไปนะ
แล้วก็โทรมาแล้วก็สอบ ร้อนเนี่ยบอยนะ
เรากินแล้วแบบใหญ่โบราณ
โทรนั้นยาแล้วถือว่าเจ๊รู้เนี่ยรู้เนี่ย
มาแล้วถูกใช่เลย
น้องก็เดี๋ยวก็ตัด กันแล้วกู มันจะเรื่อย
กินข้าวเสร็จต่อด้วยน้ำชา เดี๋ยวจะถอยรถเข้ามาในนี้นะครับ
ลูกเลยพี่ เนี่ยนี่แหละ ได้มาคือเที่ยวนี่คือบุญเหรอ
ไม่ได้จะหน่อพี่ท้องแล้วไหน
ปีนี้ข้าวโพดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ช่วงที่ปลูกไม่ค่อยโดนน้ำ แล้วก็ฝนมันมาช่วงท้ายๆวิวสวยมาก ต่อไปเราจะไปขายกันนะครับเพื่อนๆไปโม่ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราก็เก็บข้าวโพดกันเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปขายกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวโพดลงแล้วก็ให้เขาโม่นะครับ เดี๋ยวจะโม่ของพ่อต่อนะครับ โม่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ของพ่อตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ